แล้วก็ส่วนหนึ่งที่หมอมักจะแนะนำให้คนไข้ไปศัลยกรรมนะคือหน้าผาก หน้าผากเป็นส่วนที่ฉีดฟิลเลอร์แล้วเข้าตาตาบอดได้เยอะที่สุด แต่มันเป็นจุดที่เสี่ยง หน้าผากกับขมวดคิ้ว หมอไม่ทำ เพราะไม่ใช่ทำไม่เป็นนะ คือไปเรียนแล้ว เคยฉีดแล้วฉีดให้เพื่อนนี่แหละ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นหัตถการที่เสี่ยงจังเลย แต่ฟิลเลอร์ทุกส่วนบนหน้ามีโอกาสตาบอดได้หมดนะคะ แต่ตรงนี้มันเจออุบัติการณ์ในการตาบอดเยอะที่สุด สังเกตว่ามันเชื่อมกันหมดเลย นะบางคนบอกว่าฉีดคางไม่เป็นอะไรหรอกไม่มีปัญหาหรอก ถ้าฉีดเข้าเส้นเลือดแดงตรงนี้มันวิ่งเข้าลูกตาได้นะคะ ไปถึงสมองได้ ฉีดปาก ก็ทำให้ลิ้นตายได้ คือมันจะมีเส้นเลือดที่เข้าไปเลี้ยงลิ้น ส่วนใหญ่ถ้ามันเข้านะคะ มันจะเข้าตรงเนี้ยแล้วเข้าไปในตารึบเดียวเลย ฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าจะฉีดฟิลเลอร์กับใครจะต้องเลือกหมอ หมอที่ฝีมือดีๆ ก็มีโอกาสที่จะทำให้คนไข้ตาบอดได้ แต่ณตอนที่เขาฉีด แล้วเขาเห็นว่ามันมีปัญหามันเข้าเส้นเลือดเนี่ย ถ้าคนเป็น ถ้าคนเก่งจริงเขาจะแก้ได้ทัน หมอยังไม่เคยเจอเคสตาบอดนะ หมอเจอฟิลเลอร์ที่ติดเชื้อ จากที่อื่นนะ แล้วก็เนื้อตายเป็นก้อนมาแก้กับหมอ หมอแก้ให้ทัน ตั้งแต่ฉีดมานะ หมอมีปัญหาเคสหนึ่งก็คือเป็นก้อน ซึ่งจริงๆแล้วเคสนั้นที่หมอทำเป็นก้อนอะเป็นเพราะว่าหมอเลือกเคสผิดตั้งแต่แรก หมอไม่ได้ประเมินหน้าเขาดีๆว่าเฮ้ยเคสเนี้ยเขาอายุเยอะจริง กระดูกเขายุบมากเลย 2หมอไปเลือกใช้ฟิลเลอร์ผิดประเภทให้เขาก็คืออายุเขาเยอะเขาควรจะใช้ฟิลเลอร์อเมริกา แต่หมอดันไปเอาฟิลเลอร์เกาหลีใช้ให้เขา ฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุว่าเวลาหมอตรวจโครงหน้าเสร็จปุ๊บหมอจะบอกคนไข้ตรงๆว่าหมอจะบอกเลยพี่หน้าพี่ไม่เหมาะกับฟิลเลอร์เกาหลี ถ้าเราไปเลือกฟิลเลอร์ที่มันไม่เหมาะกับหน้าเขาจริงๆ ไม่ใช่เราอยากขายฟิลเลอร์แพงนะ คนแบบเอ้ยทำไมเดือนนี้หมอทำฟิลเลอร์เกาหลี แล้วพอมาตรวจหน้าจริงๆ แล้วหมอบอกให้ใช้ฟิลเลอร์อเมริกา มันขึ้นอยู่กับโครงหน้าไงว่าแบบแต่ละคนมันเหมาะกับฟิลเลอร์ประเภทไหน ความแข็งระดับไหน ตำแหน่งที่เราจะไปฉีด ถ้าตำแหน่งเขามีปัญหาเขาก็ต้องใช้ตัวแข็งตัวแข็งแล้วจะเป็นเกาหลีหรืออเมริกา ซึ่งข้อมูลทุกอย่างอ่ะหมอจะต้องคุยก่อนนะคะฉะนั้นเวลาเราไปฉีดนะคนไข้ที่ไม่ได้มาฉีดกับหมอนะเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบเวลาไปฉีดฟิลเลอร์จะต้องคุยกับเขา ไม่ใช่แบบซื้อโปร2 cc เดินเข้าไปฉีดเลยโดยแบบไม่ได้คุยกันเลย ไม่มีการวางแผนด้วยไม่ให้นึกไว้เสมอเวลาฉีดฟิลเลอร์เหมือนเราจะไปผ่าตัด